อุ๊ย ทำไมปิดเลิศรูขุมขนบริเวณจมูกข้างนี้ก็คือหายไปแล้ว ก็ได้แหละหน้าผากมาก็มาแล้ว อุ๊ย อุ๊ย สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ รีวิวเร็วๆ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมารีวิวรองพื้นผิวแมทในตำนาน นั่นก็คือของ KMA นั่นเอง เป็น KMA Water Resist Liquid Foundation ค่ะ รองพื้นตัวนี้นะคะเหมาะกับสภาพอากาศที่ประเทศไทยมาก เพราะว่าประเทศไทยอ่ะก็คือร้อนหนักมาก แล้วก็มีอยู่ฤดูเดียวด้วย ร้อนทั้งปี แล้วเวลาแต่งหน้าคือหน้าก็จะแบบเยิ้มๆใช่ไหมรองพื้นตัวนี้เขาบอกว่าของเขาอะคือดีทั้งปกปิดดีทั้งคุมมันเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ว่าก่อนไปดูคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทากันเลย โอเคค่ะ เก็บผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนลงรองพื้นเดี๋ยวแพรจะลงไพรเมอร์ของ KMA เขาก่อนนะคะ นี่ KMA Secret Poreless Skin Primer ค่ะไพรเมอร์ตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยปรับสภาพผิวของเราให้มีความเรียบเนียน แล้วก็ทำให้ลงรองพื้นต่อง่าย เกลี่ยง่าย แล้วก็ทำให้เมคอัพติดทนทั้งวันด้วย แล้วนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังช่วยเบลอรูขุมขนเราได้ด้วย ตัวนี้เขาก็ยังใส่สารบำรุงเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะทำให้เวลาที่เราเอามาทาแล้วอย่างเงี้ย นอกจากจะได้แต่งหน้านอกจากจะได้ผิวสวยแล้ว ก็ยังได้บำรุงผิวให้ผิวมีความชุ่มชื้นกระจ่างใสด้วย เดี๋ยวแพรลองสวอชที่มือให้ดูกันนะ เขาจะเป็นไพรเมอร์แบบใสๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวแพรลองสวอชที่หน้าให้ดูละกัน อ่ะ เห็นปะ มันจะไม่มีสีอะไรเลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบใสๆ ปึ๊บปึ๊บ ไพรเมอร์ของเขาก็คือมันจะเกลี่ยง่ายมากทุกคน มันจะไม่เป็นแบบสีแบบคราบขาวๆอะ พอทาไปแล้วหน้าก็จะมีความชุ่มชื้นขึ้นมากึ่งหนึ่งนะ อันนี้มันอารมณ์เหมือนแบบทา ครีมบำรุงผิวเลยอะทุกคน ไม่เหมือนลงไพรเมอร์แหละ รู้สึกแบบว่าไม่ได้เหนียวไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้มีสีอะไรรบกวนก่อนที่จะทารองพื้นนะ ตัวไพรเมอร์เขานะเขาก็จะมีแบบ กลิ่นหอมๆมาด้วยนะคะ แต่ว่ากลิ่นน้ำหอมก็จะไม่ได้แบบแรงอะไรขนาดนั้น ยังอยู่ในระดับที่แบบปกติโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงรองพื้นกันนะคะ ซึ่งน้องก็คือเป็นนางเอกในงานนี้เลย KMA รุ่นนี้นะคะ เขามีออกมาทั้งหมด 4 เฉดสีค่ะ แต่ละเฉดสีที่เขาทำออกมาเนี่ยก็คือจะเหมาะกับผิวคนไทยอย่างเราเลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะลองสวอชให้ดูทีละสีนะคะ อันนี้นะคะเป็นเบอร์ที่ขาวที่สุดนะคะ ก็คือเบอร์ P1 ต่อไปนะคะเป็นเบอร์ที่ขาวรองลงมานะคะ ก็คือเบอร์ 01 ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสีที่เข้มขึ้นมาอีกนะคะ ชื่อสีเบอร์ OF หรือ 0F ปึ๊บ ต่อไปนะคะ เบอร์เข้มสุด อันนี้เบอร์ 02 แพรคิดว่าสีที่แพรใช้เนี่ยน่าจะเป็นสีนี้นะ แพรจะใช้เบอร์ 01 แพรจะลองสวอชอย่างนี้ให้ดูนะ นี่นะคะ เนื้อของเขาอ่ะก็จะไม่เหลวไม่ข้นแบบปกตินะ เดี๋ยวแพรจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ เป็นการเปรียบเทียบจะได้ดูว่าเขาปกปิดดีไหมอะไรยังไงนะคะ อุ๊ย ทำไมปิดเลิศ ก็คือเนี่ยอย่างที่บอก อันนี้แพรก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ แบรนด์อ่ะเขาบอกว่าของเขาอ่ะคือแบบปกปิดได้ดีแล้วก็เนียนมาก ไม่ว่าจะแบบพวกรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ย คือปิดได้หมดเลย แล้วรองพื้นตัวเนี้ยเขาก็ทำมาเป็นสูตร oil free ด้วยนะคะ ก็คือน้องอ่ะจะคุมมันดีมาก แล้วก็ติดทนกันน้ำกันเหงื่อ เฮ้ยนี่เอาตรงๆ ดีมากโหทุกคนคือ เก่งปะนี่เลือกสีแบบพอดีเป๊ะกับหน้ามากเลยอะตอนนี้นะคะแพรก็ลงครึ่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อย คือจะบอกว่ามันใช้เวลาแบบเร็วแบบเร็วมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเมื่อกี้ทา primer ของเขาไปก่อนหรือเปล่าที่เขาบอกว่ามันทำให้ทารองพื้นต่อง่ายอะไรเงี้ยมันทารองพื้นต่อง่ายจริงๆทุกคน คือมันเนียนมากแล้วมันไม่เป็นแบบคราบแห้งๆเลยอะทุกคน มันเป็นรองพื้น matte ที่แบบมันไม่แห้งเป็นคราบอะเอาง่ายๆ การปกปิดนะคะก็คือถ้าเกิดทาบางๆอะก็จะปกปิดได้ในระดับหนึ่งประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้เขาสามารถบิวเพิ่มได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแพรจะลองเอามาบิวเพิ่มให้ดู รูขุมขนบริเวณจมูกข้างนี้ก็คือหายไปแล้ว นี่ก็แปะๆไว้นะคะ คือเวลาที่แพรจะบิวเพิ่มเนี่ย แพรก็จะใช้วิธีการทำเหมือนเขาเป็นคอนซีลเลอร์เลยนะคะ เสร็จแล้วต่อไปก็ใช้พัฟ cushion มาตบเลย เป็นการเกลี่ย จะบอกว่าพอลองบิวเพิ่มนะ มันก็แบบไม่ได้ดูหนามากขึ้นนะคะ คือมันสามารถเอามาบิวเพิ่มได้ มันแบบไม่กองกันอยู่ตรงผิวอะอันนี้คือบิวเพิ่มหนึ่งรอบนะ มันก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็คือปกปิดขึ้นมาแบบอีกหนึ่งระดับ อันนี้คือลองบิวรอบ2ก็ลองแล้วนะคะ ปกปิดได้ประมาณนี้นะ มันก็ยังไม่ถึงขั้น full coverage นะคะทุกคน มันก็ยังมองเห็นรอยสิวอยู่บ้าง แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหาเลย เพราะว่าเอาจริงๆ หน้าแพรคือยังไงมันก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่แล้วอะแต่อันนี้มันก็คือโอเคแล้วนะ แต่แดนอันนี้นะคะก็คือเป็นการลงผิวทั้งคอนซีลเลอร์ทั้งรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อย perfect perfect มากทุกคน เฮ้ยดีมาก แล้วสีไม่ลอย ต่อไปนะคะในเรื่องของงานผิว เราก็จะมาตบท้ายกันด้วยแป้งฝุ่นของ KMA เลย เขาบอกว่าก็จะเป็นการช่วยล็อกเมคอัพให้ติดทนยาวนานทั้งวันมากขึ้นนะคะ KMA Loose Powder ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะทำออกมาทั้งหมด 2 สีนะคะ จะเป็นโทนสำหรับผิวเหลือง แล้วก็ผิวที่แบบออกอมชมพู เดี๋ยวแพรจะใช้สีนี้นะคะ เบอร์ Y1 คือเป็นสีสำหรับผิวเหลือง แป้งตัวนี้เขาก็จะช่วยดูดซับความมัน แล้วก็ทำให้ผิวเนียนสวยตลอดทั้งวัน ทุกคนเนื้อแป้งของเขาก็คือแบบเนียนนุ่มเนียนละเอียดมาก ลงแล้วคือผิวแบบดูกริบกว่าเดิม อันนี้ก็แบบไม่ได้อวยนะ ก็ดูได้เลยนะคะ ตามตาเห็น นี่ก็คือจบแล้วทาแป้งเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนดูดีมันได้งานผิวแบบสวยเนียนกริบผิวแมตต์แบบสวยแต่ว่าไม่แห้งตึงอะทุกคน นี่ใครอยากได้งานผิวสวยแมตต์เนียนกริบอย่างนี้นะคะ ต้อง KMA เลยเลิศมาก โอเค เดี๋ยวแพรขออนุญาตแต่งหน้าต่อแล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกันตอน finish look นะคะ มาแล้วค่ะ finish look ในลุคนี้ของแพร เป็นไง พอแต่งหน้ามาเสร็จแล้ว สวยเลิศเลยอะโอเคค่ะ เดี๋ยวแพรก็จะออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าวันนี้มีธุระจะออกไปข้างนอกพอดี แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างวันเป็นยังไง แล้วก็หลังจากครบ 8 ชั่วโมงแล้วเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือผ่านไป 4 ชั่วโมงที่โดนแมสเมื่อกี้แล้วก็แบบเปียกฝนหน่อยนึงด้วยหน้ายังอยู่แบบเป๊ะอยู่เลยอะ ออกมาจากบ้านอีกรอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 6 ชั่วโมงแล้วนะคะ ทะดานมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือประมาณ 10 ชั่วโมงแล้วนะคะ นานมากวันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คสภาพผิวหน้ากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คือจะบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่แบบค่อนข้างสมบุกสมบันของแพรแล้วอากาศวันนี้แย่มากทุกคน วันนี้ฝนตกแต่แดดออก อากาศมันอบอ้าวมาก ซึ่งคิดว่าตอนแรกหน้าแบบไปหมดแล้วแน่ๆ แต่ว่ารวมๆก็ยังดูดีอยู่อะจะดูจากกล้องนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูความติดทนกันเลยไหนๆก็พูดมาแล้วนะคะ มันก็จะมีหลุดนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่หลุดเลย แต่ว่ามันหลุดน้อยมาก ก็คือมันก็จะมีหลุดบ้างนะคะ บริเวณจมูกตรงนี้ แล้วก็ข้างๆจมูกก็คือมีความมันออกมาก็มีนิดนึงที่เป็นคราบนะคะ ดูบริเวณข้างแก้มนะคะแถวๆตรงเนี้ยก็มีหลุดตรงที่ไม่ได้ใส่แมสอะทุกคนตรงหน้าผากมันอย่างกับแบบเพิ่งแต่งหน้าใหม่อะต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่ามันหลุดประมาณนี้ แล้วที่แมสเนี่ยประมาณไหนทะแด นอ่ะก็คือที่แมสเนี่ยก็มีติดมานะคะทุกคนอ่ะขออนุญาตเอามารีวิวเรียวๆให้ดูเลย ตรงจมูกเอยข้างแก้มเอยอะไรเอยก็คือน้องก็หลุดติดแมสมานะแม้กระทั่งลิปสติกของแพรอ่ะก็ที่แมสก็คือประมาณนี้นะคะ ต่อไปมาดูกันเรื่องสี drop อันเนี้ยขอพูดแบบตรงๆเลย มันไม่ drop เลยทุกคนดูดิ มันสีเดียวกับ คอสีเดียวกับอะไรเหมือนตอนเช้าเลยต่อไปนะคะ ด่านสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของความคุมมันเอง ข้างจมูกก็คือมันอยู่ ก็ได้แหละหน้าผากก็มาแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยน้องก็มันอยู่ทุกคน เอ้ยแต่ก็ได้อยู่เพราะว่ามันยังไม่แบบเต็มแผ่นแบบเต็มขนาดนั้นอะที่หน้ามันยังติดทนอยู่มากๆเลยนะ ก็ถือว่าแบบปกติตามสถิติแพรนะคะเฮ้ยถือว่าเขาทำได้ดีมากเลยนะจริงๆปังเลย ทุกคนไปลองซื้อมาใช้กันได้เลยนะคะ ไพรเมอร์ขนาด 30 ml ราคา 490 บาท รองพื้น 30 ml ราคา 420 บาท แป้งฝุ่นขนาด 21 กรัม ราคา 220 บาท เครื่องสำอางแบรนด์ KMA นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Robinson KIS beautrium Lotus eveandboy แล้วก็ตามพวกห้างสรรพสินค้าทั่วไป ร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ สามารถหาซื้อได้ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกออกไปซื้อจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ สามารถสั่งได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็เว็บไซต์ของ KMA นะคะ เดี๋ยวพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยแพรแปะไว้ให้ใต้คลิปไปกดดูกันได้เลย คือจะบอกเลยว่าคนหน้ามันอะรักนะเอาจริง โอเคค่ะสำหรับรีวิวเร็วๆ คลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย